ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางครับ ยกตัวอย่างเหรียญกษาปณ์มา1ชนิดนะครับนั่นก็เป็นเหรียญชนิดละ10 บาทของเรานั่นเองนะครับซึ่งมีลักษณะลวดลายที่สวยงามนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทที่นำอันนี้ครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับจึงอยากจะมาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางกับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับที่อยากจะสะสมเหรียญแต่ยังไม่รู้ว่าจะสะสมเหรียญอะไรนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทั้ง3เหรียญนี้นะครับมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ทั้ง3นี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับทางช่องของเรา นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทางครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นคือเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับปีพ.ศ. 2551 นะครับลักษณะของเหรียญก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับรายละเอียดของเหรียญค่อนข้างจะชัดเจนแสงเทียนก็ค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เรา มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี สีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งอักษรเบลนี้ครับจุด4จุดข้างบนครับ ซึ่งมีไว้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับคนพิการทางสายตานะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวาครับก็จะเป็นตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ ส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2551 นั่นเองนะครับ สำหรับปีพศ 2551 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 179 ล้านนะครับ 165,360 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ถ้าท่านที่มีใจรักด้านสะสมเหรียญนะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะสะสมเหรียญอะไร แสงเทียนแนะนำให้สะสมเหรียญที่หาง่ายนะครับ มียอดผลิตเยอะๆ ซึ่งว่า ไม่ต่างกันนะครับ การสะสมเหรียญก็เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนะครับ ยิ่งเราสะสมได้มากเท่าไหร่นั้นก็เป็นการออม ของเราไปในตัวนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ <coughs> ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 50 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาก็ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่ายอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะ หาค่อนข้างจะง่ายนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญ 10 บาทปีพศ 2549 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็ค่อนข้างจะใหม่นะครับ ที่ได้มาที่แสงเทียนได้เก็บไว้นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญครับ ข้อมูลของเหรียญครับก็คล้ายๆกันนะครับ กับเหรียญปีพศ 2551 นะครับ นั่นก็คือเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสี สีขาวและสีทองครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกครับจะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะเป็นอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคา เลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวาครับก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2549 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2549 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 128 ล้านนะครับ 903,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ที่อยากจะสะสมเหรียญแต่ยังไม่รู้ว่าจะ หาเหรียญแบบไหนครับ เพราะว่าเหรียญที่หายากที่น่าสะสมจริงๆนะครับ มันก็หายากซะเหลือเกินครับ เราจึงมาแนะนำเหรียญที่ค่อนข้างจะใหม่ครับ หาง่ายการสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็ดีนะครับ น่าสะสมมากๆนะครับ เนื่องจากว่าการสะสม เหรียญก็เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งของเรานะครับ เรายิ่งสะสมได้มากเท่าไหร่ เราก็มีเงินเก็บอยู่มากเท่านั้นนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2549 นี้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 60 บาทนะครับ ซึ่งราคาก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ อยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แนะนำให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ.ศ.ไหนนะครับ แนะนำให้เหรียญดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ หรือว่าเหรียญไส้แตกนะครับ ซึ่งว่าเหรียญทั้งสองชนิดนี้มีการซื้อขายกันขึ้นมาจริงๆแล้วนะครับ ซึ่งราคาจะถูกจะแพง ราคาอาจจะอยู่ที่ 500 ถึง 800 บาทนะครับ ถ้าขึ้นอยู่กับว่าลักษณะความสวยงามนะครับ ของ เนื้อที่เกิดมาของไส้ที่แตกว่ามากหรือน้อย แต่ถ้าเป็นเหรียญที่หายากติดลำดับนะครับ ราคาก็อาจจะสูงขึ้นถึง 1,000 บาทแน่นอนนะครับ เราก็มาดูกันเหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2545 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมมากๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ซึ่งราคาก็สูงไปในตัวเหมือนกันนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็จะคล้ายๆกับปี 2551 และ 2549 นะครับ ก็คือเป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะ2สี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 นะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ เลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2545 นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 61,333,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับ เหรียญ2ชนิดที่แสงเทียนรายงานมาแล้วนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับซึ่งเป็นราคาที่ ค่อนข้างจะดูดีนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำให้ดูที่เหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับซึ่งอาจจะมีราคาถึง 500 ถึง 800 บาทครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ มีลักษณะพิเศษด้วยเหรียญติดอันดับหายากด้วยนะครับ ราคาก็อาจจะน่าเป็นพันถึง 2,000 นะครับ ขึ้นอยู่กับความหายากง่ายของเหรียญและความสวยงามนะครับของเหรียญที่มีลักษณะพิเศษอาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับไม่ว่าจะเกินด้านหน้าหรือด้านหลังถ้าเกินด้านหลังครับน่าจะเป็น เหรียญที่มีเรือนะครับ เรือเล็กเรือใหญ่นะครับราคาสูงแน่นอนนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาที่ซื้อขายกัน ก็ขึ้นอยู่กับที่บุคคล2คนนะครับนั่นก็คือผู้ซื้อและผู้ขายนะครับจะตกลงราคากันเอง ช่วงนี้เรา นั่นนะครับจึง เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญ ได้รู้ข้อมูลกัน เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ